สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวทองแดงจะพาไป ขึ้น ภูเขานะครับ ไปหาของเถื่อนกัน ของเถื่อน ที่เขาขวางนะครับข้างบนนู้นไกลๆเลยครับ อีกประมาณ 20 นาทีครับ เจอกัน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เขาขวางกันนั้นแหละครับ มีที่ ของเถื่อนเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาของเถื่อนกินกันนะครับ มีอะไรมั่งเพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่นั่นถนนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ทะเลป่าตะโกอยู่ข้างโน้นนะครับ อันนั้นโรงพยาบาล เป็นวิวทิวทัศน์สวยงามครับ นี่ขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งเองนะครับ โอเคไปต่อครับ ไป ลุย มืดหมดแล้วด้วยครับ โอ้ ยาย่าเตียนเลยนะครับ วนไปหนึ่งโค้ง ลุยกันต่อนะครับ ควน อันนี้ควนภาษาใต้เดี๋ยวเราไปเฉลยอีกทีนะครับเป็นเนินนั่นแหละครับเนินเขาบ้านเราเรียกควน เอาลุย1 2 3ไป ต่อไปนะครับ ขนาดขับรถขึ้นมายังเหนื่อยเลยครับ เกือบไม่ถึงครับ ดับซะก่อน ต่อ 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 นี่ครับ หยวกกล้วยเถื่อน หยวกกล้วยเถื่อน นะครับ เอาไว้แกงส้มกันนะครับ เขาแกงส้มหมู ขึ้นชื่อพะโต๊ะ เวลาปิดเมืองกินฟรีจะมีแกงพวกเนี้ย นี่ครับ นี่คือหยวกกล้วย เห็นไหมครับ อึ๊บ โอเค นี่ครับนี่หยวกกล้วย เดี๋ยวไปแกงกันนะครับ โอเคนะครับ เอาอ่อนๆนะครับอันนี้กินไม่ได้ อันนี้ปกติให้หมูกิน เรามาชิงหมูกินซะงั้น นี่อันนี้กินไม่ได้นะครับ โอเคอันนี้ปลีกล้วย ปลีกล้วยก็เหมือนกัน แกะด้านนอกเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหา หยวกทือกันนะครับ เราอยากได้หยวกกล้วยแล้ว เราได้ ของเถื่อนมาแล้วหนึ่งนะครับ หยวกกล้วยเถื่อน หยวกกล้วยเถื่อนเนี่ยโอ้ยแกงส้ม แกงส้มไม่ก็แกง ตุ้มจิ้ม <laughs> ต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ ดูครับ นอกจากมียางแล้วก็ มี ยอดเหลียง ถ้าหลายคนอาจจะรู้จักนะครับถ้าหลายคนไม่รู้จัก ยอดเหลียงนี่เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้ผัด หรือไม่ก็ แกงเลียง ที่เคยทำให้ดูอะไรครับ โอ้ยางล้มอีกแล้ว โอ้ดูต้นยางล้มนะครับ อันนี้สวน ทองแดงไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ กล้วยเถื่อนเต็มเลย ขึ้นไม่รอด เห็นไหมครับ โอ้ย ลงหลุม เดี๋ยวเราไปหา หยวกทือนะครับ อีกอย่างนึง ของป่าของเถื่อนนะครับ นี่แหละที่บอกว่าของเถื่อน เรามาหาของเถื่อนนะครับ หยวกทือหยวกปุดอ้าว พูดผิดละ อันนี้หยวกปุดนะครับ กล้วยเถื่อนเราได้แล้ว ตอนนี้เราไปหา หยวกปุด ไป โก้ เห็นไหมครับ อันนี้กล้วยเถื่อนไป คนเมื่อก่อนเขาบอกว่า รู้ไหมครับปลีกล้วยเถื่อนนะกินเยอะๆเขาบอกว่าเสริมสมรรถภาพ สังเกตไหมว่า ปลีกล้วยเถื่อน มันไม่ง้อมลงมา มันตั้งอยู่ มันตั้งนะที่นี้คือมันจ้องอยู่มันจะตั้งเดอยู่ <laughs> เขาบอกว่า คนแก่ๆก็ว่านั่นแหละ ต้องกินกล้วยหยวกกล้วยเถื่อนเยอะๆมันเป็นอะไรนะ กุศโลบายผมไม่รู้นะครับ ว่ากินพืชผัก ปลอดสารพิษไง <laughs> นี่ไง ดูนะครับเดี๋ยวไปดูอ่อนๆกัน ไม่รู้มีไหม ต้องไปดูหยวกเธอ อ่อนๆนะครับ มีรอยหมู ได้แล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตัดนะครับ แล้วก็ฉีกนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้หยวกปูด แกงก็ได้แกงเผ็ด ถ้าคุณไม่อยากแกงคุณก็ต้มจิ้มน้ำพริก ให้เป็นยานะครับ สมุนไพรชั้นดี กินแล้วอะไรตดดี มันตระกูลเดียวกับข่าละมั้ง เห็นไหมครับ อ้าวเห็นไหม อันนี้ได้หนึ่งแล้ว เห็นไหมครับ หยวกปุด หยวกปุดได้มาหนึ่งแล้วหาอีกสัก2-3 ต้นก็ได้พอได้กินแล้วครับ แต่ต้องหาอ่อนๆนะ ต้นอ่อนๆก็คือต้นที่มัน เป็นยอดขึ้นไปอ่ะ ที่ไม่ใช่ ต้นแก่ๆใบมันแก่ๆใบมันเขาเรียกว่าใบอ่อนๆเลยใบ แหลมๆขึ้นไปนั่นคือยอดอ่อน มาอีกหนึ่งต้น หากินยากนะครับป่าบ้านๆเราไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ร่มเย็นสบาย นี่แหละบนภูเขา เขาขวาง บ้านเรา ตั้งใจว่าจะพาไป ดูวิว160 180 องศาข้างบน ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวข้างหน้า วาย เดี๋ยวข้างหน้าทองแดง พาขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันยังเป็นป่ายางก็เลยดูวิว180 องศาไม่ได้ ต้องขึ้นไปอีกนิดนึง ความอุดมสมบูรณ์ บนภูเขามีทุกอย่างครับถ้าคนขึ้นมาไม่อดตายแน่ มีต้นกล้วย หยวกพุดหยวกทือ มี ยอดเหลียงที่เราปลูกไว้เอง ไงก็ไม่อด แต่ถ้าเย็นๆหน่อยค่ำๆหน่อยยุงจะเยอะ เดี๋ยว บอกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อึ๊บ นั่งก่อน เดี๋ยวดูนะครับว่าตอนนี้ นี่ดูความยาว เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับว่าได้ ยาวไหม เอาที่อ่อนมันนะครับ แก่ๆเราไม่เอา เรามัน คอแก่ กินแบบอ่อนๆไม่อะไรแก่ๆกินไม่ออกนะครับ <laughs> เห็นไหม ฉีกแล้วฉีกเลย ฉีกเลย อ้าว อึ๊บ ดูสิ อ่อนไหมครับ นี่เราเอาแค่ใกล้ๆถ้าขึ้นไปบนยอดนะครับโอ้โหเป็นดงดง ถ่ายเป็นดงดงนี่คือเป็นเยอะมาก แต่ว่ามัน เยอะจนเอาไม่หมดอะนะผักพวกนี้ปลอดสารพิษแน่นอน ทุกครั้งนะครับมีงานในหมู่บ้าน นี่ก็บอกเลย ไม่ให้ใครว่างก็มาเอามาเก็บไป เลี้ยงในหมู่บ้านได้เลย ไม่หวงไม่หวง ยอดเหลียงก็ให้มาเก็บได้แต่ว่านั่นแหละ ไม่ใครอยากขึ้นมาแล้วไหร่ไกล เห็นไหมครับ อีกหนึ่งเห็นเนาะ โอเค เนี่ย เดี๋ยวเราไปต้มกินกันตอนเย็นโอเคครับ โอเค เสร็จภารกิจ หาของเถื่อน อย่างที่โม้ไว้ ตอนนี้ ก็เย็นพอดีนะครับ สักเกือบ 4-5 โมงแล้ว กลับนะครับ รอบหน้ามาเดี๋ยวค่อยมาหายอดเหลียงกันเห็นไหม ดงเป็นดงเลยนะครับยอดเหลียงเยอะมาก ก็บางทีก็เก็บ ให้คนนู้นคนนี้อันนี้ไม่ค่อยได้เก็บมันก็เลยแก่ ถ้าลองอยู่ประจำ เก็บบ่อยๆยอดมันจะแตกเร็ว เห็นไหมครับใบๆจะ เราคงไม่เก็บโชว์แล้วนะครับมาเก็บข้างบ้านแล้วอันนี้บนสวน นี่มะพร้าวมะพร้าวเห็นไหมครับ รกไปหน่อยแต่ก็ไม่นาน เดี๋ยวก็ได้กิน แต่งหน่อยแต่งหน่อย นานๆขึ้นมา เพื่อนเห็นภูเขาทางด้านนู้นไหมครับ นั่นแหละ เขาปีบเขาปีบ โอเค หมดไปวัน โอเคไปนะครับ จบไป อันนี้กู้ชีพ กู้ชีพนะ กู้ชีพ โอ้ ไปเลย เพื่อนๆ ครับ อัน นี้ จบคลิปแล้วนะครับ ของเถื่อนก็ได้ไปแล้ว ถ้าทำกับข้าวอะไรเดี๋ยวทองแดงค่อยบอกอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกินกันแล้ว เอามาโม้กันอีกนะครับ โอเค มาเพื่อนๆ หลังจากที่ ไปหา หยวกกล้วยเถื่อนกันแล้วนะครับ กล้วยเถื่อนนี่ว่าของเถื่อนนี่เมื่อตอนบ่ายที่เราไปกันนะครับ กลับมาแล้ว นี่ครับได้แล้วครับ หยวกกล้วยแกงส้มมา นี่ไงครับหยวกกล้วยแกงส้ม แกงส้มนะครับ ลองเพื่อนๆถ้ามีลองไปแกงกันดูนะครับแกงส้มกับหมู พร้อมกับ ชะอมทอดไข่เจียวไข่ใส่ชะอมนั่นแหละครับ นี่แหละครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆว่าอร่อยไหม ถ้าไง มันเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ เพื่อนๆลองไปหาทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับทองแดงแหลงกลางครับผม